โตโต โวล์ฟฟ์ บอสทีมเมอร์เซเดสได้พูดถึงการสนทนากับแม็กซ์ เวอร์สแตปเพนในช่วงซัมเมอร์ โดยกล่าวว่าเป็นการพูดคุยส่วนตัว หลังจากเรดบูลเริ่มต้นฤดูกาล 2025 ได้อย่างย่ำแย่ เวอร์สแตปเพนก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเมอร์เซเดส ซึ่งในขณะนี้มีนักขับ2คนคือจอร์จ รัสเซล และคิมิ อันโตเนลลี ทั้งนี้เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เวอร์สแตปเพนและรัสเซลจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมกันที่เมอร์เซเดสในรายการเบลเยียนกรังปรีเมื่อเดือนกรกฎาคม ก่อนที่โวล์ฟจะตอบว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่ไอเดียที่ค่อนข้างไกลตัว และเป็นเรื่องที่เกินจริง เพราะตอนนี้ผมอยากให้จอร์จกับคิมิอยู่ในทีม อย่างไรก็ตาม แค่สัปดาห์เดียว หลังจากบทสัมภาษณ์นั้นในรายการฮังการีนกรังปรี ด้านเวอร์สแตปเพนยืนยันว่าตนเองจะอยู่กับเรดบูลจนถึงปี 2026 และเข้าสู่ยุคใหม่ของ F1 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาฉบับปัจจุบันที่จะสิ้นสุดในปี 2028 อีก 2-3 เดือนต่อมา โวล์ฟถูกขอให้สรุปสิ่งที่เจ้าตัวเวอร์สแตปเพนและเรมอน โวเมอร์เลนพูดคุยกัน รวมถึงความสำคัญของผลงานภายใต้การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบในปีหน้า เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกีฬาเท่าไหร่ในช่วงซัมเมอร์นี้ มันเป็นการพูดคุยในเชิงส่วนตัวมากกว่า แต่เขามีช่วงเวลาที่ดี รถก็ยอดเยี่ยม และแม็กซ์ เวอร์สแตปเพนคุณต้องระวังในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ โดยเฉพาะเมื่อเขารู้ว่ามันยังคงเป็นไปได้ การคว้าแชมป์แม้มันจะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าผู้นำออสการ์ ปิอัสตรีออกจากการแข่งขัน และแม็กทำได้ 25 คะแนน มันก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ภาพจาก Formula1.com
ติดตามการถ่ายทอดสด F1 ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา We Motorsport